ทักทำไมคะหนูตอบแต่ลายอะดิหนูตอบหนตอบแต่ลายค่ะ ห้าเลยค่ะได้ไอดีไลน์หนูนะ น้อยบาทไงคะได้ไลายเดี๋ยวหนูตอบแชทเป็นความเพียหนูค่ะ เห็นบ่หล่ะขาแม่ขาวอ่ะดิรอนะตอนกลางวันแล้วกันนะเหมือนปิดไฟในห้องอ่ะมันไม่เห็นเลยหรอก ยังอ,อยู่ยั่วยูสอยู่ค่ะเพื่อมีใครใจดีส่งให้หนูสักสิบถูกแต่ห้า้อยคือได้ลายนะคะห้าร้อยได้ลายนะคะ ใช่ค่ะพี่ห้าสี่ใช่ค่ะหนูขี้เกียจวดกล้องลงอ่ะ ถั่วท่านส่งเพจมาส่งของขวัญม,ม,มาหนูหนูจะไม่ขี้เกียจเลย ู่กรุงเทพค่ะถามอะไรมาต่อกรุงเทพไหมก่อนมาเลยจ้าในห้องเตียงเหรอใช่ค่ะ อยู่แถวไหนของกรุงเทพอเสาทรไปทำอะไรดีทำกับข้าวค่ะทำไรหน้าหายใช้สติ๊กเกอร์ค่ะตอนนี้ทำไรดีนอนค่ะ ติ๊กเกอร์ก็สวยคนก็น่าหลงขอบคุณค่ะอยู่กับเขาสองคนจะรอดอยู่หรอใช่ค่ะพอเราไม่ด้ั tang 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 oppa ossa seyo annyeonghaseyo hello 오빠 뚝가 찾자 찾자 봐 찾자 봐 <laughs> 북한, 북한, 북다 키키 샤샤자한 북한, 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 북 สวยกว่าเคยเห็นแล้วเนาะเคยเห็นรือ Nice to m e e t you อืมใช่ไม่รู้ภาษาเกาหลีพูดยังไง Nice to m e e t you too ลงแท้ค่ะธรรมชาติจังรักนะรักค่ะ 有点冷逃亡逃亡คืออะไรไม่ร <music> ู้ค <music> ่ะต้องรู้เหรองนไม่ได้ทํานมอ่ะหนูซิฟูเห็ดอย่างงา퓨ติฟูสไล์ ังไงนะภาษาเกาหลีมีสูมีสูใช่ไหมมีสูะเห็นก,ก,ก็นอสีแดงอยากเห็นก็เปค่ะพี่อยากเห็นก็ต้องเปค่ะค่ะยังไม่กด พอหนูอ,อนี่น,นะคะขอเริมีผลี่จอนห้าร้อยกดบอน The chair Hello Patrick. you might I'm smiling. I'm smiling. ไม่ได้เติมไปเติมเลยค่ะรีเวิร์ส Thank you Thank you ตลกจริงอะเนี่ย อยากเติมรักก่อนนะ Love you ชอตโตชารังช사รังทำได e e r thank you face open y a I understand I can speak a little little bit Korean. I remember it from drama. ห้าร้อยอะไรคะพี่เบอร์จะเบอร์จะไลา์กะบฟิดไอจีห้าร้อยเลยจ้า 泥瓦木墙那位。 没有哪一些？ ว้ามอยู่ในโปรไฟล์ค่ะโคลิดเข้าไปแล้วก็เลื่อนดูรูปข้างบนรูปสุดท้ายจนแจ้งว่าไอจีคำไบโอก็ได้มีไอจี IG ที่ไว้อยู่ค่ะ I really like to party.